ดูแลเพจน้ำมันปลาปวดข้อปวดเข่าเพจนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ วันนี้ขออนุญาตมาไลฟ์สดนะครับ เพื่อจะได้บอกกล่าวกับเพื่อนๆที่เป็นลูกค้านะครับ ที่เป็นลูกค้าของเราเนี่ยก็มีลูกค้าจำนวนมากที่ถามมาว่า ตัวน้ำมันปลาเนี่ยมันมีสรรพคุณมีประโยชน์อะไรมากมายแค่ไหน และเวลาเรามีอาการอื่นๆที่ร่วมด้วยเนี่ยจะสามารถกินคู่กับอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยให้หมดเลยนะครับ สินค้าที่วางอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนี่คือสินค้าที่สามารถใช้ร่วมกับน้ำมันปลาได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเป็นตัวๆนะครับ แล้วจะเล่าต่อด้วยว่า เอาตัวน้ำมันปลาจับคู่ตัวไหนจะช่วยเรื่องอะไรโดยเฉพาะโดยตรงนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้กับเพจของเรานะครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยตัวน้ำมันปลานะครับ น้ำมันปลา น้ำมันปลาของเราเนี่ยมีทั้งหมดสี่ขนาดนะครับนี่ฮะ ตามที่ผมชี้นี้นะครับมีสี่ขนาด สีน้ำตาลเนี่ยคือขนาดพันมิลลิกรัมนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองตัว นะครับ คือตัวนี้พันมิลลิกรัมบรรจุเก้าสิบเม็ด ตัวนี้พันมิลลิกรัมบรรจุห้าสิบเม็ด ต่างกันยังไงกับตัวที่เป็นสีฟ้านะครับ ตัวที่เป็นสีฟ้านี่ฮะ ตัวสีฟ้าเนี่ยคือกระปุกที่บรรจุห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับ ตัวสีฟ้าเข้มนี่จะบรรจุเก้าสิบเม็ด ตัวสีฟ้าอ่อนนี่จะบรรจุห้าสิบเม็ด ซึ่งตัวห้าสิบเม็ดนี่แหละจะเป็นตัวที่ค่อนข้างขายดีนะครับ เพราะว่าราคาไม่สูงมากกระปุกละสองร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าสั่งกระปุกเดียวก็จะมีเรื่องราวของค่าส่งอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าสั่งสองกระปุกขึ้นไปก็ไม่ได้เก็บไม่ได้คิดค่าส่งนะครับ ทีนี้มาคุยกันครับ หนึ่งพัน มิลลิกรัมกับห้าร้อยมิลลิกรัมต่างกันอย่างไรนะครับ ตัว หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยเวลาเราทานทานแค่ครั้งละหนึ่งแคปซูล นะครับ แค่ครั้งละหนึ่งแคปซูล เช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นตัวสีฟ้าที่เป็นห้าร้อยมิลลิกรัม จะต้องทานสองแคปซูลต่อครั้งนะครับ เช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งหลังอาหารเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะทานแค่เม็ดเดียว หรือจะทานมื้อละสองเม็ดนะครับ ทีนี้ตัวน้ำมันปลาเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ในน้ำมันปลาเนี่ย เขากินกันมานานเนี่ยนับเป็นพันๆปีแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งจะรู้จักกันนะ สรรพคุณของมันมีงานวิจัยไปทั่วโลกเลยนะครับ หลักๆเลยคือช่วยเรื่องของอาการอักเสบปวดข้อปวดเข่าอะไรพวกนี้แหละนะฮะซึ่งในน้ำมันปลาเนี่ยเราจะคุ้นดีในกับกับคำว่าโอเมก้าสามนะครับ เพราะน้ำมันปลาเนี่ยเขาจะบอกว่ามีโอเมก้าสามสูงที่สุดในบรรดาอาหาร หรือ สินค้าอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องราวของ โอเมก้านะครับโอเมก้าสามเนี่ยมันสำคัญยังไง มันสำคัญตรงที่ว่าในโอเมก้าสามจะแบ่งสารออกสองตัวนะครับตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่า ดี เอช เอ คุณไหมครับ ดี เอช เอ เนี่ยได้รับการวิจัยนะครับและพบว่ามันสามารถ ที่จะ ช่วยบำรุงสมองช่วยพัฒนาการเรียนรู้นะครับเขาจึงได้มีกฎหมายต่างๆออกมามากมายเลยจนล่าสุดหลังๆเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเอา ดี เอช เอ ผสมลงในนมผงให้เด็กทารกทานด้วยเพราะมันช่วยเรื่องของหน่วยความจำนะครับมี เขาเรียกว่ารอยหยักในสมองนะครับตามหลักการแพทย์นะคือมีพื้นที่ในการจดจำเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้นนะครับสารสำคัญอีกตัวหนึ่งเนี่ยเรียกว่า อี พี เอ นะครับ อี พี เอ ตัวนี้จะมีประสิทธิภาพในการช่วยเรื่องราวของ อักเสบปวดบวมตามข้อตามเข่านะครับหรือแม้แต่ตามกล้ามเนื้อในตัวของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉพาะน้ำมันปลาอย่างเดียวนะครับได้หลายเรื่องเลยปวดข้อปวดเข่านะครับคนที่เป็นเกาต์ก็ช่วยได้เพราะมันช่วยลดการอักเสบนะครับตะคริว นิ้วล็อกนะครับหรือแม้แต่บำรุงสมองป้องกันอัลไซเมอร์นะครับในขณะเดียวกันก็ยังช่วยลดไขมันในเส้นเลือดตัวที่เป็นไตรกลีเซอไรด์เพราะน้ำมันปลาเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องของการลดไขมันตัวไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลก็ลดได้นะครับแต่ว่าลดได้ในปริมาณที่ไม่สูงมากนะนะฮะเขาจึงไม่ได้บอกว่ามันลดคอเลสเตอรอลนะครับมันจะเก่งเรื่องลดไตรกลีเซอไรด์นะครับทีนี้เวลากินน้ำมันปลาเนี่ยถ้าเผื่อเราแค่มีอาการ อักเสบปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดข้อปวดเข่าธรรมดานะครับก็กินน้ำมันปลาอย่างเดียวนี่ช่วยได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอาการปวดข้อปวดเข่าแล้วเผอิญมันมีเสียงดังก๊อบแก๊บเวลาเราลุกนั่งหรือเวลาเราขยับตัวด้วยแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือให้เพิ่มแคลเซียมครับนะฮะแคลเซียมนี่ครับ ของกิฟฟารีนนะฮะของที่ทางร้านขายอยู่เนี่ยจะมีแบ่งออกเป็นสามตัวนะครับสามตัวที่โชว์นี้ตัวสีทองนี้นะครับคือ แคลดีแม็กหกร้อยไม่ใช่ราคาหกร้อยบาทนะครับมันมีหกร้อยมิลลิกรัมนะครับ ส่วนตัวสีแดงเป็นแคลดีแม็กสี่ร้อยมิลลิกรัมนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตัวล่าสุดของเราเลยคอลาสตินฮะเป็นแคลเซียมซึ่งได้จากสารสกัดจากเปลือกไข่ นะครับค่อนข้างมีงานวิจัยโดดเด่นขึ้นมาหลายๆงานวิจัยทีเดียวนะฮะแคลเซียม มันสำคัญยังไงครับ คนไทยทุกคนวันนี้นะครับ ขาดแคลเซียมฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับเพราะแคลเซียมเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับเด็กแรกเกิดนะครับเด็กแรกเกิดนะจนถึงประมาณสัก สองสาม ขวบเนี่ยต้องการวันประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมนะฮะเพื่ออะไรฮะเพื่อเสริมสร้างกระดูกโครงสร้างร่างกายเขาอะครับให้แข็งแรงนะครับจะได้ตัวสูงนะฮะสูงใหญ่แคลเซียมนี่ช่วยเรื่องความสูงของเด็กด้วยนะครับในขณะเดียวกันผู้ใหญ่อย่างเราเราเนี่ยครับวันหนึ่งต้องการขั้นต่ำอย่างน้อยแปดร้อยมิลลิกรัมนะแปดร้อยมิลลิกรัมนะครับแต่อาหารการกินเนี่ยโดยทั่วๆไปนะครับผมเอาแค่กรุงเทพปริมณฑลนะซึ่งความเป็นอยู่อาหารการกินอะไรมันจะค่อนข้างมีมีหลากหลายมีเยอะใช่ไหมฮะ เฉลี่ยแล้วนะครับกระทรวงสาธารณสุขวิจัยพบว่า คนไทยในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยได้รับแคลเซียมเต็มที่สูงสุดไม่เกินวันหนึ่งสามร้อยกว่ามิลลิกรัมเท่านั้นครับ ซึ่งหมายความว่าสอบตกนะครับขาดแคลเซียมเนี่ยประมาณวันละ สี่ถึงห้าร้อย มิลลิกรัมจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอะไรบ้างทราบไหมครับกระดูกพรุน แตกหักง่าย มวลกระดูกไม่ดีไม่ไม่ครบตามที่หลักการแพทย์เขาแนะนำนะครับเรื่องของตะคริวแคลเซียมนี่ช่วยเรื่องตะคริวด้วยนะครับเพราะว่าในการคลายตัวหรือหดตัวของของกล้ามเนื้อเรานะครับแคลเซียมจะเป็นช่วยเป็นตัวช่วยเรื่องของการหดตัวของกล้ามเนื้อส่วนเวลาคลายเนี่ยมันจะใช้แมกนีเซียมครับใช้แมกนีเซียมเพราะฉะนั้นการหดใช้แคลเซียมการคลายใช้แมกนีเซียมนะครับหดหรือคลายถ้าเผื่อขาดตัวใดตัวหนึ่งอย่างขาดแคลเซียมเวลามันหดมันจะมันจะหดถูกไหมฮะ เวลาคลายใช้แมกนีเซียมถูกไหมครับพอมันหดปุ๊บเนี่ย ขาดแคลเซียมหรือแมกนีเซียมไปตัวใดตัวหนึ่งขบวนการมันไม่ครบอะครับก็จะทำให้เราเกิดตะคริว นะครับเวลาเป็นตะคริวดีปวดน่าดูเลยนะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อวันนี้นะครับเราเอาน้ำมันปลาทานคู่แคลเซียมนะครับถ้าเป็นหกร้อยมิลลิกรัมวันละหนึ่งเม็ดพอครับ เพราะเรารับจากอาหารอยู่แล้วถูกไหมครับส่วนถ้าเป็นตัวสีแดงนี่ สี่ร้อยมิลลิกรัมให้ทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดครับช่วยได้เต็มที่เลยนะฮะได้แคลเซียมครบส่วนตัวคอลลาเจนที่เป็นสารสกัดจากเปลือกไข่นี่ก็ทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดเหมือนกันครับนะฮะเราก็จะได้แคลเซียมที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเอาน้ำมันปลาจับคู่แคลเซียมเมื่อไหร่นะครับหมายความว่าอาการปวดข้อปวดเข่าตะคริวนิ้วล็อกนะครับหรือมีเสียงดังก๊อบแก๊บเวลาเราลุกนั่งหรือขยับตัวของกระดูกของข้อเนี่ย อาการเหล่านี้นะครับกินไประยะหนึ่งเนี่ยอาการเหล่านี้ก็จะไม่เป็นแล้วมวลกระดูกในร่างกายก็จะดีด้วยนะครับทีนี้ ใน ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ยังมีอีกครับยังไม่หมดแค่นี้นะฮะมันยังมีตัวน้ำมันปลาที่เป็นกระปุกสีทองเขาเรียกน้ำมันปลา สี่ เอ็กซ์ นะครับอันนี้จะบรรจุ หกสิบ แคปซูล นะครับส่วนตัว สี่ เอ็กซ์ สีน้ำเงินเนี่ยบรรจุ สามสิบ นะครับตัว สี่ เอ็กซ์ นี่ทำมาทำไมฮะ บางคนไม่ได้ปวดข้อปวดเข่านะครับแต่อยากเน้นเรื่องราวของการบำรุงสมองถูกไหมครับ สี่ เอ็กซ์ นี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเน้นเรื่องของการบำรุงสมองเป็นพิเศษ นะครับบำรุงสมองเป็นพิเศษเพื่อให้มีการพัฒนาเรียนรู้การจดจำต่างๆดีขึ้นนะครับเหมาะในทุกเพศทุกวัยนะครับเพราะว่าการบำรุงสมองเนี่ยจะช่วยป้องกันให้เราเป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะอย่างที่บอกนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะวันนี้เนี่ยถ้าเรากินน้ำมันปลาโดยเน้นเรื่องราวของเรื่องอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของไขมันในเส้นเลือดถ้าเรามีทั้งคอเลสเตอรอลสูงไตรกลีเซอไรด์สูงนะครับวันนี้ต้องทานคู่ตัวนี้ครับ สารสกัดจากกระเทียม นะครับตัวสารสกัดจากกระเทียมเนี่ย จริงๆแล้วนะครับตัวกระเทียมเองโดยเฉพาะเลยนะเขามีคุณสมบัติพิเศษคือ ทางประเทศจีนเนี่ยยกย่องให้เขาเป็นยาอายุวัฒนะอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นยาอายุวัฒนะเลยนะนะครับแต่จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ที่ผมทานอยู่เป็นประจำนะเพราะว่าอย่างว่าอายุมากแล้วนะครับเรื่องของไขมันในเส้นเลือดสูงเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับของคนทั่วโลกไม่ใช่เป็นเฉพาะของคนที่อายุมากๆนะครับอายุน้อยๆนี่ก็มีสิทธิ์ไขมันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สูงได้ ตัวกระเทียมนี้นะครับยังสามารถช่วยขจัดสารพิษที่ปนเปื้อนในอาหารได้ด้วยอย่างตัวผมเองเนี่ยเวลาผมทานอาหารนะครับที่ มีสารปนเปื้อนนะฮะเราจะรู้สึกเลยว่ามีอาการอาจจะปวดหัวหรือคลื่นไส้จะอาเจียนหรือมีอาการท้องเสียเนี่ยผมจะทานกระเทียมสี่แคปซูลเลยครั้งเดียว นะครับอย่างมากนอนปวดหัวตุ๊บๆคืนนึงพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาก็อาการต่างๆก็จะหายไปนะครับหรืออาจจะมีท้องเสียบ้างอีกนิดหน่อยนะนั่นคืออาการของอาหารเป็นพิษนะครับ เดี๋ยวนี้เราเจอกันบ่อยนะฮะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เอาน้ำมันปลาทานคู่กับตัวสารสกัดกระเทียมเราจะได้หลักๆในเรื่องของการลดไขมันทั้งคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ครับตัวนี้เห็นผลชัดเจนมากที่ผมทานอยู่เป็นประจำก็เพื่อจุดประสงค์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอาการที่เราเคยมึนหัวนะครับหรือมีอาการเสียดตามหน้าอกตามไหล่อะไรเนี่ยสาเหตุหนึ่งอาจจะเกี่ยวกับไขมันในเส้นเลือดของเราเนี่ยมันสูงนะไขมันมันสูงมากเกินไปนะครับก็จะทำให้เกิดอาการพวกนี้ขึ้นมาได้กระเทียมน้ำมันปลาช่วยได้นะครับน้ำมันปลา ถ้าเป็นพันมิลลิกรัมหนึ่งแคปซูลถ้าเป็นห้าร้อยมิลลิกรัมสองแคปซูลทานคู่กระเทียมครั้งละสองแคปซูลเหมือนกันนะครับ หนึ่งกระปุกนี่บรรจุหนึ่งร้อยแคปซูลนะครับนะฮะ กินคู่กันอย่างนี้ครับเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้ง ไขมันในเส้นเลือดของคุณจะกลายเป็นปกติในช่วงเวลาแค่สั้นๆนะครับยืนยันว่าสั้นๆนะฮะเอาละครับทีนี้มันจะมีอีกอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เราเรียกว่าคอลลาเจน คอลลาเจนนะครับคอลลาเจนของเราเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าคอลลาเจนมันจะไป เป็นอาหารสุขภาพของผู้หญิงหรือเปล่าในเรื่องราวของการทำให้ผิวเด้งเต่งตึงผิวสวยหรือเปล่า ใช่ครับนั่นคือส่วนหนึ่งฮะแต่จริงๆแล้วคอลลาเจนมีคุณสมบัติต่างๆเยอะกว่านั้นนะครับเพราะคอลลาเจนเนี่ยมันช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อน ช่วยเติมน้ำในข้อได้ด้วย ซึ่งตัวน้ำมันปลาเองเนี่ยมันก็ช่วยเติมน้ำในข้อได้นะครับแต่คอลลาเจนเติมได้ดีกว่านะครับ เวลาเรากินพวกไก่สังเกตไหมครับระหว่างหัวเข่าระหว่างข้อต่อของกระดูกมันจะมีกระดูกขาวๆคือกระดูกอ่อนนะซึ่งในร่างกายของมนุษย์เนี่ยข้อต่อนี้ไม่รู้มีเป็นกี่ร้อยนะฮะเป็นมีเป็นหลายร้อยข้อต่อนะครับซึ่งแต่ละข้อต่อก็จะมีกระดูกอ่อนตัวนี้เช่นเดียวกันหรือบางทีเราไปหาหมอหมอบอกเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมนึกออกไหมครับนั่นแหละนะฮะคือตัวกระดูกอ่อนตัวนี้แหละนะครับมันมีการสึกการหลอสึกหลอไปนะครับทำให้กระดูกกับกระดูกมันเสียดสีกันก็เลยเกิดอาการปวดอาการเจ็บนะครับคอลลาเจนกินคู่คอลลาอ่าคอลลาเจนกินคู่กับน้ำมันปลานะครับน้ำมันปลาถ้าพันมิลลิกรัมหนึ่งแคปซูลถ้าห้าร้อยมิลลิกรัมสองแคปซูลกินคู่คอลลาเจนหนึ่งเม็ดเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งหลังอาหารจะช่วยขจัดปัญหาเรื่องนี้ได้โดยสิ้นเชิงเลยครับนะอาการปวดข้อปวดเข่าหรือถ้าหมอบอกหมอนรองกระดูกอักเสบเมื่อไหร่เนี่ย กินชุดนี้เลยนะฮะช่วยได้โดยตรงนะครับทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับถ้าในกรณีที่เป็นมากเป็นมาก จะมีตัวกล่องนี้เขาเรียกว่า ยู ซี ทู นะครับตัวนี้เป็นคอลลาเจน type ทูนะครับเป็นคอลลาเจนที่ค้นพบใหม่ล่าสุด เอามาทำอะไรครับตัวนี้ช่วยเรื่องของการป้องกันไม่ให้คอลลาเจนที่มีอยู่ในร่างกายเราแต่เดิมเนี่ยถูกร่างกายใช้ขนทิ้งออกไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับเวลาคอลลาเจนถูกใช้งานออกไปเนี่ยตัวคอลลาเจน type ทูตัวนี้มันจะไปช่วยดึงเอาคอลลาเจนตัวนั้นนะครับเวียนกลับมาให้ร่างกายได้ใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งจึงไม่ทำให้คอลลาเจนสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับถ้ากินคู่กันได้เลยจะดีมากอันนี้ก็เหมือนกันครับครั้งละหนึ่งแคปซูลหลังข้าวเช้าหนึ่งครั้งหลังข้าวเย็นหนึ่งครั้งถ้ากินคู่คอลลาเจนแม็กกับน้ำมันปลา เต็มที่เลยครับเรื่องหมอนรองกระดูกเสื่อมหมอนรองกระดูกอักเสบหรือน้ำในข้อไม่ดีอะไรนี่ตรงนี้ขจัดปัญหานี้ได้โดยสิ้นเชิงเลยนะครับจากตรงนั้นส่วนอีกกล่องหนึ่งที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับมันเรียกว่าโคลีนบีครับโคลีนบี นะครับในหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีสารสำคัญตัวโคลีนเนี่ย คืออะเซทิลโคลีนนะครับเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งช่วยเรื่องของการลำดับความจำนะครับช่วยเรื่องของการทำให้เราคิดได้เร็วขึ้นนะครับตื่นเช้าไม่ต้องมานั่งงงแล้วว่าเฮ้ยวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับมันจะเรียงลำดับความจำให้เลยว่าเราจะเริ่มต้นทำหนึ่ง สอง สามทำอะไรบ้างเป็นลำดับได้เลยนะฮะตัวอะเซทิลโคลีนเนี่ยครับเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยออกใบปลิวนะฮะออกใบปลิวแจกจ่ายให้คนไทยนะครับแนะนำให้กิน เพราะอะไรครับนอกจากบำรุงสมองมันก็ช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะครับทีนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคำว่า B ตามหลังเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าวันนี้นอกจากจะใส่ตัวอะเซทิลโคลีนนี้นะครับเรายังใส่วิตามิน B ทั้งหมดหกตัวเข้าไปด้วย มี บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง ซึ่งวิตามิน B แต่ละตัวนี้นะครับเขาก็จะมีคุณสมบัติของเขาแตกต่างกันออกไปนะแต่ที่เราเอามารวมกันอยู่ในตัวโคลีน B เนี่ยเพราะว่าเราเน้นเรื่องของการบำรุงสมองบำรุงเรื่องของสารสื่อประสาทให้มันทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับกินคู่กับน้ำมันปลาแล้วมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับถ้ากินคู่น้ำมันปลาจะช่วยเรื่องของอาการเหน็บชา ชามือชาเท้าหรือเป็นตะคริว เป็นบ่อยๆติดกันนอนนอนกลางคืนเมื่อไหร่นี่แทบจะเป็นตะคริวคืนเว้นคืนนะครับหรือนั่งอยู่เฉยๆก็รู้สึกชามือชาเท้าเนี่ยนี่แหละครับน้ำมันปลาถ้าพันมิลลิกรัมหนึ่งแคปซูลถ้าห้าร้อยมิลลิกรัมสองแคปซูลกินคู่โคลินบีครั้งละหนึ่งแคปซูลเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งหลังอาหาร ขจัดปัญหานี้ได้แน่นอนนะครับที่พูดมาทั้งหมดนี่ผมเองเนี่ย ทานอยู่ด้วยนะครับคือเวลาเรารู้สึกกังวลเรื่องอะไรก็ตามนะฮะเราจะทานทานตัวนี้แหละอย่างผมเนี่ยที่หลักๆเลยผมทานน้ำมันปลาตัวพันมิลลิกรัม กระเทียมนะครับผมจะทานคู่กับตัวแคลเซียม อย่างนี้ นะครับแล้วก็มีโคลีนบี เนี่ยนี่คือชุดหลักๆที่ผมทานอยู่ นะครับสี่ตัวเนี่ยผมจะทานเป็นประจำแล้วอาหารเสริมตัวอื่นเนี่ยคือถ้าผมกังวลเรื่องไหนผมก็จะทานอาหารเสริมที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆโดยเฉพาะนะครับแต่ในบนโต๊ะเนี่ยคือหลักๆสี่ตัวนี้เลยที่ผมทานเป็นประจำทำให้วันนี้ด้วยวัยอายุหกสิบสามย่างหกสิบสี่ของผมเนี่ยผมสามารถนั่งขัดสมาธินะครับทานข้าวกับเพื่อนๆบนพื้นหรือนั่งทานข้าวอย่างเงี้ยบนโต๊ะนานๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงลุกขึ้นไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการปวดข้อปวดกระดูกไม่ต้องลุกขึ้นมานั่งจัดกระดูกก่อนขอเวลาจัดกระดูกเดี๋ยวนึงมันปวดเมื่อยไปทั้งตัวอะไรอาการต่างๆเหล่านี้จะไม่เป็นไขมันในเส้นเลือดปกติครับไม่มีตัวไหนสูงคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์เป็นปกติหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับในกลุ่มอาหารสุขภาพพวกนี้นะครับมันจะช่วยเรื่องราว ของการเติมเต็มนะครับยืนยันนะฮะ หลายๆหลายๆท่านอาจจะคิดว่าอาหารเสริมเป็นเรื่องราวที่ไม่จำเป็นสำหรับชีวิตนะครับแต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าวันนี้อาหารการกินอากาศหรือน้ำที่เราดื่มเนี่ย ด้วยมลภาวะด้วยสภาพแวดล้อมที่โลกเปลี่ยนไปทุกวันนะครับทำให้เกิดสารปนเปื้อนสารพิษอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับในสมัยโบราณเนี่ยอาหารผักผลไม้พวกสัตว์หมูเห็ดเป็ดไก่ทั้งหลายที่ทานกันอยู่เนี่ย มันถูกเลี้ยงโดยธรรมชาติถูกไหมครับมันไม่มีสารเร่งโตไม่มีสารทำให้เนื้อแดงไม่มีปุ๋ยเคมีมันเร่งการเจริญเติบโตเพื่อให้ขายได้ผลผลิตที่ดีขึ้นมากขึ้นอะไรนี้มันไม่เมื่อก่อนมันไม่มีครับแต่ปัจจุบันมันมี นะครับจึงทำให้ สารสำคัญในพืชผักผลไม้หรือว่าในเนื้อสัตว์ต่างๆที่เราทานกันเนี่ยมันถูกขบวนการแปรรูปทั้งหลายแหล่เนี่ยทำให้สารอาหารที่สำคัญจำเป็นต่อร่างกายมันน้อยลงฮะมันน้อยลงอย่างเยอะมากนะครับสารอาหารบางตัวเกิดการผิดเพี้ยนด้วยนะครับจึงทำให้ทุกวันนี้คนเราเป็นโรคมากมายถูกไหมครับเราจะเวลาไปโรงพยาบาลเราจะเห็นเลยสังเกตเห็นว่าคนเป็นโรคนี้โรคนั้นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับวันนี้อาหารเสริมจึงเข้ามามีบทบาทนะครับช่วยเติมเต็มสิ่งที่ร่างกายเราต้องการ และช่วยป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคร้ายไม่ให้เป็นโรคที่ไม่น่าจะเป็นนะครับเพราะทุกวันนี้ชีวิตเราเราก็อยากอยู่กับลูกหลานนานๆเพื่อจะได้มีความสุขในครอบครัวถูกไหมครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมฝากเรื่องราวของอาหารสุขภาพตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับเพื่อ เอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้ส่งต่อให้เพื่อนฝูงให้ญาติพี่น้องให้คนที่เรารักเราได้มีโอกาสได้รู้ข้อมูลเหล่านี้ด้วยนะครับเขาจะได้ไปดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นนะครับสำหรับ ไลฟ์สดครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้บนสุดของเพจเลยนะครับทุกท่านสามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้เนาะนะครับแล้วถ้าใครมีข้อสงสัยใดๆสามารถสอบถามที่ใต้เพจนะครับหรือโทรมาปรึกษากับผมโดยตรงได้นะครับผมชื่อว่าสุนะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด เก้า หก ห้า สี่ ห้ายินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับทุกๆปัญหาสุขภาพที่พวกท่านเจอ ถ้า ปัญหาสุขภาพไหนที่ผมไม่ทราบจริงๆผมมีที่ปรึกษานะครับเป็นอาจารย์หมออยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลนายแพทย์จักรพงษ์ไพบูลย์นะครับผมก็จะสอบถามข้อมูลไปยังท่านเพื่อให้ท่านเอาข้อมูลเรื่องราวของการดูแลตรงนั้นเนี่ยมาบอกและผมก็จะมาบอกกล่าวกับท่านที่ถามมาอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ